Hai, tư, hai, ba. Ok.
บรรยากาศ เราถ่ายไปข้างล่างมาดูบรรยากาศคน
唔係，繼續兜個圈啦，可以沿路走㗎。
我帮你拍吗？现在他们不是又一波人了，那些人走过去。
ต้องมาช่วงเช้า สัก8 โมงกำลังดีตอนนี้10 โมงกว่าคนเยอะเริ่มเยอะแล้ว วัดอยู่วัดอรุณนะครับถ่ายดู
一二三， one more time ข้างออกเซี่ยวโอเค two hand เยอะค่ะโอเค เข้าไปอีก โอเค
เดินหนึ่งรอบ บรรยากาศคน นี่ตั้งเขาตรงหน้าวัดตรงนี้
爸爸都高兴啦。走人唔係玩，走人皮咯，喂，好易咯。
ลงตรงนี้ดีกว่า ข้างบนคนเริ่มเยอะ
Sorry sorry，不要推我，
ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค